เข้าร้านค้าปกติเลยนะ เอาแล้ว
พี่อยากได้ เอ็ม หนึ่งสี่ที่มันเป็นอัตรายิงอะ
อืม
ผู้สาวสองคนแล้วแบ็คอาจจะไปด่าเราก็ได้นะ
เล่นเออนิดนึง
ครับ
ครับผมเล่นเออนิดนึงไม่เป็นไรแบ็คให้อภัยเสมอ
นายมีมีคนไปหาหนูลูก เอ้า ตรงกลางเลยนะ
อย่าอย่าด่าเพื่อนนะอย่าด่าเพื่อนนะ
ก็นึกว่าเพื่อนอยู่ข้างหลังที่แท้เพื่อนอยู่บนชั้นสาม
พี่ให้พี่ให้แบ็คตบจูบเลยนะบอกเลยนะ
นายอยู่ตรงกลางอ่ะ
ไม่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 ชอบ
มันเข้าไปข้างใน
เหลือตัวเดียวแล้วโอ้โหแชทเด้ง
มันเข้าไป
ว้ายเสียงดังยังวะตี
ไม่หยุด
โอ้
นี้
อีไอ
หนูเล่นใน iPad ไม่ใช่หรอ
อือฮึ
ทำไมเขาเรียกกันหนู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 วะผู้สาวกับผู้บ่าววะ
แล้วทำไมแชทถึงเด้งอ่ะปกติไม่เด้งในโทรศัพท์
ไม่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 น่าจะรุ่นพี่รุ่นน้องหรือเปล่า
ไม่แบบ แชทมันเด้งเสียงเลยพอน้อง
อ๋อได้อยู่
ได้อยู่ว่าน่ารักน่ารักมากเลยอะ
แต่มีตัวอ้อมแบบอ้อมไกลมากอ่ะอ้อม
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วก็มีตัวอยู่มาฝั่งเนี้ยหนึ่งตัว
ไอเวนดีพากูค่อยเขวสัตว์
ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
ก็เสียงก็น่ารักอ่ะ ถังบ้านมันโอ้น่าจะน่าจะผัว
โอ้ดีกีตาร์ด้วยวะเล่นเกมมาด้วยดีกีตาร์มาด้วย
น่าน่าจะผัวเขา
เออวะน่าถือว่าเขาว่า ไม่น่าเกี่ยวกับเรา ทางนี้ไม่มีเลยแบ็คไว้อยู่นี่นี่
โอ้ยแล้วมันตัวอะไรยิงวะน่ะ
แบ็คมึงอยู่อยู่
โอ้ยพี่ ไอ้พี่ <laughs> ไม่ได้เหรอนะเฮ้ย
อ้าไอ้เหี้ยมันเห็นกูมันมีตัวไกลเห็นไอ้สัตว์เอ้ย
พี่มีระเบิดอยู่นะแต่พี่ไม่รู้อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
แผนการเกือบสำเร็จแล้ว
ไม่มาชุบเพื่อน
เจอครับ
ใช่ปะ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้
นู่น
ข้าว่าเธอคงรู้ดีว่าเป็นฉัน
เดี๋ยวไม่นัดเดียว
ไม่หัวแตก
เย้สองหัวเด็ด
เข้าสายชาร์จ
พี่สาวน้องสาว
โหลได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
ได้ได้ได้ยินได้ยิน
ได้ยินครับ
ได้ยินชัดเจนชัดเจนเลย
ไม่ได้ยินน้องเหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่ได้ยินอ่ะ
ว้า
เดี๋ยวเลยครับ
ไอ้อามไง
ปวดไปว่ามือนอนแป๊บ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 
ขโมยเงิน
ไอ้ไม่ไม่
เออ
ไม่เอาเลยพี่ฮะ
สนใจว่าผมนะครับ
มันตื่นเต้นจริงๆเลยสี่วีสี่เนี่ย
ผม อยากเจอนะอยากเจอนะพี่ใจ
เฮ้ยโอ้โหลงกงมาอีกแล้ววะ
โอ้ ยหน้ามึงเป็นหลังตีนเลยแม่ง
ผู้ชายปะ ผู้ชายปะ
มีอะไรกูปล่อยเลย
โอ้ยเชี่ยผู้ชายเหี้ยไปไกลไหม
ไอ้สัตว์เอ้ย
เป็น
ไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ย
คือไหนอะไรไปแค่เออ
เอาสาวแบบเมื่อกี้ดิโอ้โหเหี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัว อยากได้บ่อยากได้ซองฟองบ่
โอ้ยกูอยากได้ยินสาวอุ้ยแม่งสาวเมื่อกี้แม่งแบบไม่ชัดด้วยอ่ะ
อยากบ่ล่ะ
ไม่ชัดเหี้ยอะไรมั่วซั่วแล้วมึงอะ
ต้องเกลือ
โอ้ไม่ชัดอ่ะชัดแจ๋ว
จะได้ต้อง
ไม่ชัดสำหรับมึงอะดิ
เลยอ่ะ
อยาก
แต่ถือว่าผู้ชายไม่ชัดเลยดิแบบ
โอ
มัน
นั้นอะ
้ชัดชัดมากชัดมากชัดมาก
อยากเจอวัยรุ่น เอฟ เอฟ
ว่าไงครับที่รัก
เฮ้ย
ฮะเฮ้ย
ครับที่รักครับที่รัก
แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้ และแม้ตอนโนไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตรีแต่ใจ
เอ้ยเหี้ยกู
เอ้ย <coughs>
อืม มันกูไปยืนหน้ามันไว้กูไปยืนหน้ามันแล้วมันบอกว่าที่รัก มันคิดว่ากูเป็นผู้หญิง
ที่รัก <laughs>
ไอ้เหี้ยที่รักเฉยไอ้สัตว์
สองตัวกับพี่แต่เปิดโคโนเสียสองตัวเลย
มาแล้วไงมันดันมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดินกูเดินตามมาก่อนเดินตามมาก่อนเดินตามมาก่อน
นี่เนี่ยเอ้ยไอ้เหี้ยใครเนี่ยโอ้โหนึกว่าเพื่อนตัวเอง
เดินตามมาแล้วให้หัวใจมันก่อนแป๊บนึง
โอ้มีโคโน่นั่นโก้จริงๆ
มันดันมาแล้วมันดันมาแล้วมันดันเข้ามาแล้วมันดันเข้ามาแล้วเกิดเลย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 
โอ้มีมีก็มีโคโน่ครับ
คนกูเนี่ย
ไปไปมึงมึงมึงเดินไปส่งหัวใจมีท่าหัวใจปะมีท่าหัวใจปะ
ไหวครับพี่ชาย
เอ้ยเชี่ยงงเลยกู
ตัวไหนตัวไหน
ตัวไอ
พี่ชายตึงจังเลยอ่ะ
ตัวที่มันไม่ตายอ่ะ นี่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 ไอหัวไอหัวขาวขาวไอหัวขาวขาว
โอ้ยอยากเล่นฟาร์มาสของแต่งวะไม่มีฟาร์มาสของแต่งให้เล่นเลยอ่ะ
เอ้ยเสียงหล่อจัดซับแบบนี้ดูซับ
มันมีระเบิดเกินแล้ว
ดูซับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่อยากซื้อปืนเลยวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ซื้อปืนแม่งดีกว่าไอ้เหี้ย
ชอบจัด
วิไม่ดาวอีกโดนร้อยนึงอีกอ่ะ
ยอ ไม่น่าอีกหรอคะ
อ๋อถึงว่าล่ะเน็ตปิงเว้ยพี่แต่มันดาวแล้วนะมันดาวของแล้วด้วย
เยี่ยคนเดียเลย
ยิงมันดาวแล้วแต่ยิงมันดาวแล้วแต่
ตอนนั้น
แต่มันไม่แต่ไม่ตายอ่ะ
ว่ามันดาวให้ทีหลังอ่ะเข้าใจปะแบบเออมันดีเลย์ดีเลย์การดาวแล้วมันยิงผมได้อ่ะ
ไอ้เหี้ย ดูฟังเสียงก็เหมือนแบบ มันหวานนะเสียงมันเหมือนออกออกผู้หญิงนิดๆนะ
น่าเกลียดว่ะ ไม่เน็ตเป็นไรไม่รู้อ่ะสองสามวันแล้วนะเอาจริงเบื่อว่ะผมเล่น
อืมสามวันแล้วเบื่อแล้วโอ้ย
ส่วนมากเปลี่ยนเป็นที่เซิร์ฟก็มากกว่าไง
อ้า โอ้ยกูเจ็บ
มาดิโคโน่ก็จะอัพพอดีอะมาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
มาดิรอได้รอได้
คน
คนนี้
ไม่รีบ
นึงอะพูดดีนะแต่แต่คนนี้ร้อน
น่าจะร้อนแบ็คคนนี้น่าจะร้อนอ่ะ
โคโน่พร้อมอะมาดิ
มาดิมาดิสัตว์มาดิ
วงโยกกูด้วยมาดิ
อืมมึง
ช่ามาดิ
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก ระวังนะฮะออกไปให้มันยิงนะเดี๋ยวจะเสียเปรียบเอา
ไอคนนี้น่าจะร้อนกว่าแบ็ค
จริงอ่ะมันจะลงแล้วน่ะ
เย้มีการวิเคราะห์ว่ะผู้บ่าวว่ะย่าผู้บ่าวเสียงหล่ออาจารย์อ่ะ
ผมก็ลงดิ
ตรงเนี้ย
คางเสียวให้เขาฟังว่าแบ็คคางเสียวเอ้ยโดนแล้วมันโดนโดนฟังนี้โดนฟังเพื่อนแบ็ค
เฮ้ยลงลงฝั่งพี่ลงฝั่งพี่ไปใกล้เอออีกตัวนึง
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนหัวเลยสัตว์
แค่ยิงไม่ตายอ่ะมันไม่ตายพี่
สวย
เมื่อกี้พี่เขายิงเยอะ
โอ้ใจเย็นนะเฮ้ย
เอ้ย
มากเลยนะแต่มันไม่ตายให้อ่ะยิงพี่อ่ะยิงไม่โดนเลยเหรอ
อีกคนนึงพูด อีกอีกคนนึงคือแบบว่าทำแบบให้ใจกูโลภอีกคนนึงไม่
โดน
เกินไปเปล่ายิงโดน
ก็แบบเฮ้ย
แต่แต่เหมือน
บ้าอะไรพี่พี่
นี่ได้ไงวะ
damage มันไม่ขึ้นว่ะ
คนหนึ่งปอบคนหนึ่งร้อนไหนเฮียกูละงึดกูสงสารคนปอบจัดแล้วนะ
เนี่ยเหมือน damage มันไม่ขึ้นอ่ะ ยิงแล้วโมโคไม่ขึ้นหรอเมื่อกี้นะ
เออไอ้เหี้ยให้
เอา
ยิงไม่
ให้ใจ
แต่
เอาหัวใจหัวใจหัวใจ
โดนตะโกนบอกยิงไม่
บั๊กแหละ
เอาใจไว้หัวใจหัวใจไปน้อง
โดนตะโกนบอกโดนหรือเปล่า
ดีดีหัวใจครับดูหัวใจครับ
เฮ้ยบ้าแล้ว
หัวใจไป
ดีหัวใจครับ
อ
ผู้หญิงอะ
พี่หัวใจ
ีหัวใจ
ดาว damage
ครับพี่
ครับหัวใจครับ
ไม่ขึ้นสักนิดเลย
ดีเลยดีเลยรักหนูไหมคะ
ไปไปเริ่มเกมใหม่
ยิงอย่างเยอะ damage ไม่ขึ้นบ้าไปแล้ว
โคตรเหี้ยเลย
ร้องเล่นซีถึง
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับระวังซ้ายวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ซ้ายซ้ายซ้ายแบ็ค
ใครกลัวปะนะ
ครับ
กูเพื่อนล้มอ่ะ
ครับ
เห็นอะไรละ
มันมีตัวหนึ่งนะครับฝั่งฝั่งฝั่งบ้านโชกุนหลังใหญ่อะ
เฮ้ยมึงรอจัด
เนี่ยต้องอย่างนี้ไอ้คนเล่นฟีไฟ
ฝั่งซ้ายมือพี่อ่ะ มีตัวหนึ่งแห้งแล้วนะ
โดนระเบิดอ่ะโอ้ยเหี้ยแม่งเป้าก็ไม่ล็อกไอ้สัตว์วิ่งมาถึง
โอ้ยมึง
ใจเย็น
ยิงไม่โดน
ก็ร้อนเกินไอ้
เย็น
พี่เขาตึงพี่เขา
เย้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ร้อนเกินไอ้สัตว์
ตึงไหวไหว
ระเบิดควัน
ไม่มีปลาใส่พี่แล้วไม่มีระเบิดหรอก แค่เรามีตอนนี้คือปลาตายสองเนี่ย
ยิงฟรีครับในควันครับยิงฟรีครับ
เอ้ยผู้หญิงไม่ดาวบ้าไปแล้ว
เออบ้าไปแล้ว น่าจะบ้าจริงๆอ่ะ
อะไรมันทำอะไรเดี๋ยวนั้นนะ
สวยเดี๋ยวตัวเดียวไม่มียาแล้ว
อันนี้ก็เสียจัง
เก่งจุงเก่งจุง
พี่ชมดูแล้วครับพี่
แล้วไข่ปลาอยู่ไหนวะไข่ปลา
ชมดูหนอ
อะไรใครปะ
เออเดี๋ยวเปิดไมค์ขอบคุณค่ะนะ
แล้วไข่ปลาอยู่ไหนวะไข่
ขอบคุณค่ะ
จบได้จบเลยฮะจบได้จบเลยฮะ
จบได้จบได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะพี่เขาว่าไงนะ
ใครพูดอะไรวะ
เอ้ยพี่พูดไม่ชัดอ่ะพี่พี่มันก็ไม่ได้ยินไงไม่
พี่เขาให้ก่อ
ได้เกาะคืออะไรวะคนเหนือเหรอ
ได้ยิน ได้ก่อได้ก่อ
เขาพูดเป็นภาษาเหนือมั้ง
เอาเหี้ย
ใช่เปล่าวะ
มึงไม่ได้ยินกูพูดเห
เฮ้ย
ทำไมเกมผมแม่งบั๊กวะ
รอ
ผู้สาวเหนือผู้สาวเหนือ
เฮ้ยขวาขวาขวามือขวามือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสาวเหนือค่ะสาวเหนือ
อะไรเบอร์สองเขาพูดเขาพูดอะไรวะ
เอาไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องอีกไอ้เหี้ย
ผู้สาวอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะพี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
เก่งมากครับพี่ฝากฝากแบกก่อนพี่ฝากแบกก่อนเน็ตมันไม่ดีอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไร
เขาอีก ไอ้เหี้ย
โอ้ยสวย
พี่สวยสวยไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยปาระเบิดไปก็ได้นั่นแหละ
จะเข้าไปเข้าไปตายเลยโง่
สวย
ด่าเพื่อนไอ้เหี้ย เชี่ยไม่ได้ปะ
วิออกไม่ได้นะ
ออกนึกว่าออกได้
โอ้โห
จะบอกว่า
อ่ามันดัก
ไม่ได้ด้วย มันดักมันดัก
เฮ้ยแม่งแม่งเป็นภาระจัดเลย
เออเขารู้สึกเขาเป็นภาระ
เน็ตไม่ดีอ่ะพี่โทษทีนะถ้าเกมนี้แพ้อะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ย
วัยรุ่นสุดหล่อวัยรุ่นสุดหล่อเฮ้ยเราเจอวัยรุ่นสุดหล่อแล้วอ่ะทุกคน
ไม่เป็นไรเอ้ย มีแพ้ มีแพ้ไปชนะพี่บอกพี่มีแพ้ไปชนะ
เราเจอวัยรุ่นสุดหล่อแล้วทุกคน มีแพ้มีชนะค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับเล่น เรียบร้อยไอ้เหี้ยออกบงกูอ่ะ
แพ้มั้ง
เอ้าคนนี้พี่เขา stream เหรอพี่ไก่
อ้าว
ใช่ใช่พี่กายหงิดเองครับผม
ไม่รู้ อ้าวโหระเบิดมายัดแม่ไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
เอา
โอ้ยโดนระเบิดตัวเองไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ย
ดีว่ะเต็ม
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ย
แล้วเน็ตผมไม่ดีเนี่ย
เสียงหล่อๆอย่างนี้หนูชอบ
ขวาฝั่งมันอะ ไอ้ซ้ายดิเออซ้ายข้างนอกอะ
เยี่ยมจริงๆเลยกู
ตรงมุมนั่นเยอะมากเลย ยกคอนเทนเนอร์ยกคอนเทนเนอร์ ตามโอ้เน็ตก็ขึ้นร้อยห้าสิบอีก
มาไม่ทัน
เราเล่นสไนวะ
แตกสองแตกสองแตกสอง
แต่ตัวเดียวตัวท้ายพี่ตัวท้ายเจ็บอยู่
แตกสอง
สวยฮะ
สวย
แม่งพี่เขาแบกเต็มเต็มเลย
ลาก่อนนะครับผู้บ่าวสุดหล่อ
ไม่ดีเนี่ย
ถ้ารู้ว่าไม่น่าจะระเบิดไปแล้ว
ครับ
ไอ้นั่นก็เป็นอะไรก่อนระเบิดก็ไม่รู้
เปิดมาตาแรกเรียกกูที่รักไอ้เหี้ย
มันนึงเล่นแบบใจเย็นมาก
ว่าไงครับที่รัก
ครับที่รัก
ๆนี่แบบแบบก็
ดีโอเหรอ
ใจเกเร ไอ้หนุ่มใจเกเร
เนี่ยต้องอย่างนี้ แบบไอ้ถ้าผิดปุ๊บแบบ
เออแต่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 เขานิสัยดีมากนะใครจับจองไว้ก็เปิดวาร์ปนะครับเปิดวาร์ปนี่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 ไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นนี่นี่เห็นป่ะ
พี่รู้เหรอใครไม่ ไปสิริมงคลเนี่ยโอเคจัดไปเลยฟาร์มฟาร์มพี่เขา
นิสัยดีนะครับคนเนี้ย
ฟาร์ม
อยากอยากจะเจอแบบนี้ตลอดไปเลยในเกมนี้